คือเด็ก งี่เง่านะครับ ร้องไห้งอแงครับไม่ยอมใส่รองเท้าจะกลับบ้านครับ นี่ครับรองเท้า แล้วก็ที่นอนฮะ ใส่รองเท้าเร็ว แก๊ป กลับบ้านแล้วเร็ว เร็วพ่อรีบไปทำงานเนี่ย มางี่เง่าร้องไห้ทำไมเรา
บ่ค่อยสนใจเขียน รองเท้าไม่ใส่
เร็วๆแก๊ปใส่รองเท้าเร็ว เป็นอะไร ฮะ พ่อกลับแล้วนะ
กินข้าวเยอะไหมแอน
ยิ้ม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  ยิ้มเว้ยยิ้มแล้วเว้ยเฮ้ย เร็วใส่รองเท้าแล้วกลับกลับบ้านแล้วเร็ว
มันดีกว่าเบียร์หรอก เราครองตำแหน่งแล้ว
อ่าอยากออกกล้องใช่ไหม อ่าทำการบ้านเสร็จยังอ่ะ ออกมาเนี่ย